อ่าได้ผมสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะผมใน part ที่ ห้าสิบสาม กันแล้วนะผมนะไปไปเข้าเกมกันตัวละครที่ผมเล่นเป็นตัวละครฮานาบินะครับนี่นะเป็นตัวละครตำแหน่ง carry นะผมนะแล้วก็น่าจะเป็น main ใครหลายๆคนนะครับนี่นะฮะตัวละครฝั่งผมมีเอสมือนะครับผมนะฟังโก้เซเบอร์คาริน่านะครับนี่นะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่เลยแต่ก็ได้อยู่ฝั่งนู้นมีเบียทิกนะครับผมนะคาริน่าเฮลเคิร์ดชูซาเวียว่ะโอ้โหฝั่งนู้นแม่ง assassin เยอะจังวะสองสามตัวเลยนะฮะเนี่ยมันประเด็นประเด็นคือมันมีเฮลเคิร์ดด้วยดิประเด็นนะ ประเด็นมันอยู่แค่นั้นเลยนะอันเนี้ยเฮลเคิร์ดเป็น support นั่นไงแม่งโดน gank รัวๆแน่เลยว่ะโอ้โหคนประเทศเกาหลีด้วยอันนี้เฟเกอร์ฝั่งนู้นตัวละครมันก็หน้าตาดีอยู่นะถ้าเทียบกับฝั่งเราแล้วมันดูแบบว่าเฮ้ยฝั่งเราก็ได้อยู่นะครับนี่นะไปอ่ะ skill เล่นไปก่อนเฮ้ยมันมาเลยเหรอเดี๋ยวก่อนพี่ <laughs> พี่วิ่งจ้ำมาเลยเหรอโอ้โหเฮ้ยมันเปลี่ยนกลายเป็นปืนใหญ่แล้วเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอย่านะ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 เราตีต่อนะเราตีกระจายนะเนี้ยอย่านะเฮ้ยทึบนี่เน่ได้ไหมใครได้อุ้ยเราได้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 อุ้ยสวยมากเซเบอร์คุงเอาปะล่ะมึงเจ้าปะล่ะมึงเจ้าปะล่ะอุ้ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เนี่ย <laughs> เอาสู้ไม่ได้เหรอโอ้โหมันยิงจิ้วจิ้วแล้วมันแรงกว่าเราอะอืมเอาพยันเราไปนี่แน่เอาพยันเราไปเอาพยันเราไปเอาดาวกระจายกูไปด้วยนี่แน่ <laughs> อย่าใกล้คีมากนะบอกเลยอันนี้เออ skill ไปเออเออเอาพยันกูไปด้วยเออเออเออยังไงยังไงฮือฮือฮือยังไงยังไงนี่แน่นี่แน่นี่แน่แฟดเลยแฟดเลยยังไงล่ะเฮ้ยกูกูกูอุ้ยอือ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนใจเย็นโอ้โห <laughs> สามตัวโอ้โหมึงมาเยอะเทโอ้โหมันวับวับใส่ด้วยนี่มันทักทายมันทักทายอ่ะค่อยๆเล่นค่อยๆเก็บตังค์ไปก่อนนะครับตอนนี้นะฮะเออตายไหมตายสวยมากเพื่อนอันนี้ซาเวียตอนท้ายเกมมันแรงด้วยดีนะฮะแต่จริงๆอะเบียทิกตอนท้ายเกมมันก็แรงนะครับเนี้ยเออดูจากลักษณะแล้วการสู้กันแบบตรงๆนี่ผมว่าเออเบียทิกน่าจะเก่งกว่าเรานะอันเนี้ยนะฮะแถมมันเปลี่ยนอาวุธได้ต้องสี่แบบนะครับนี่นะฮะเออมันมีโอกาสที่แบบว่ามันอาจจะแบบว่าโบ๊ะบ้าเราแล้วเราหายไปเลยตอนนี้สกอร์ทีมยังนำอยู่นะครับอันนี้แต่ว่าตอนท้ายเกมผมก็รู้สึกว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเสียเปรียบถ้าให้พูดแล้วนะนี่เฮ้ยชึบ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 เดี๋ยวมันสไลด์มามันสไลด์มาแล้วแล้วไงต่อนี่แน่โชว์โอ้โหโดนสะเก็ดมันทีโดนสะเก็ดปืนใหญ่มันทีกับ skill พยันเราแม่ง damage กันคนละเรื่องเลยยังไงฮือยังไงยังไงเจ้าหนอนใช่ไหมเจ้าหนอนใช่ไหมเออเดี๋ยวเราช่วยนี่แน่เดี๋ยวเราช่วย <laughs> แล้วเราได้ไงอันนี้นะฮะเฮ้ยแต่เลนล่างมันอยู่กันเยอะนะเฮลเคิร์ดก็อยู่ล่างนะผมนะซาเวียก็อยู่ล่างผมคิดว่าน่าจะอันนี้อยู่ป่ะนี่แน่โจะโจะโจะยังไงยังไงยังไงอย่านะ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 นี่แน่ปลาพยันไม่โดนอีกเวรกรรมเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยหลบหลบหลบซิกแซกซิกแซกซิกแซกมันมี skill สไลด์นะผมอันนี้นะฮะผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าผม ulti ล็อกไปปุ๊บมันจะแบบว่าการันตีค่าได้หรือเปล่าอันนี้ผมว่ามันมาแน่มันมาแน่มันมาแน่เฮ้ยได้แล้ว assist ของเราเฮ้ยแต่เฮลเคิร์ดมัน ulti แล้วอะผมมองไม่เห็นอะไรเลย มันอยู่กลางนะมันอยู่กลางโอเคนะฮะนี้อ่ะทางนั้นเดี๋ยวเรารีบเอาป้อมบนแล้วกันนะฮะรีบเอาตังรีบเอาตังเราจะต้องเป็นป้อมแรกที่แตกอันนี้ หมายถึง <laughs> หมายถึงตีป้อมฝั่งนู้นแตกนะไม่ใช่ป้อมเราแตกเฮ้ยเพื่อนพอแล้วเซเบอร์ขอบใจมากที่นายมาช่วยเราตีแต่ว่าฝั่งนู้นมันหายวะหายไปไหนวะมันยังไม่มาเลยอ่ะ อืมอุ้ยมันมามันมาจริงด้วยมันมาจริงด้วยอุ้ยมันไปเร็วมันไปนู่นเร็วอุ้ยช่วยเพื่อนไม่ได้เลย skill ก็ไม่โดน <laughs> แต่จริงๆก็ดูจากลักษณะแล้วมันก็ช่วยยากนะเมื่อกี้ ไปฟังโก้ pusher ดึงมันขอแม่นๆขอแม่นๆเอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นทำได้ดี เออ ulti ล็อกเลยโอ้โหแม่งผัดกันจับเฉยอันนี้อ่ะได้อยู่นะครับอ่ะอุ้ยเฮลเคิร์ดมันมาด้วยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมามันกระเด้งมาแล้วมันกระเถิบมาแล้วอุ้ยอุ้ยมันไปไล่ป่าเราต่อเราควรจะไปช่วยดีไหมจริงๆใจก็อยากไปช่วยนะแต่ก็คือแบบว่ากลัวตายเหมือนกันอุ้ยพี่ชูมาเฮ้ยยาโอ้ยยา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 มันวิ่งไปไหนแล้ววะโอ้ยผมเปิด spell โล่ใหญ่ไปแล้วด้วยเฮ้ยมันไปมันมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว <laughs> อะไรของมึงเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้แม่งเปิดเกาะไปแล้วแล้วแม่งพี่เฮลเคิร์ดแม่ง ulti ปุ๊บแม่งกูมองไม่เห็นตัวเองเลยกูอยู่ไหนแม่งโผล่มาทีนึงแม่งอยู่ข้างๆพี่ชูโอ้โหเหลือเชื่อเลนเราหายนะเพื่อนระวังนะ carry ฝั่งนู้นก็ร้ายเหมือนกันร้ายใช่เล่นเหมือนกันเต่ายังอยู่นะครับนี่นะสภาพเต่ายังโอเค เฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหโอ้โหเจ็บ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 ชิบหายเออเออโคตรเจ็บเลยโคตรเจ็บเลยโอ้ยยังเจ็บเลยโอ้โห ยังไงดีจ๊บตอนนี้ โอ้ย เฮ้ยเฮลเคิร์ดมันปิดไฟอีกแล้วเฮ้ยอุ้ยโอ้ยยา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  โอ้โหดีนะมี barrier โอ้ถ้าไม่มีแล้วก็ตายห่าแน่ๆเดี๋ยวก่อนแต่ว่าภาวนาอย่าให้ซาเวีย ulti มานะ โอเคซาเวียไม่ ulti มานะผมนี่นะเออถ้าซาเวีย ulti มาเมื่อกี้ผมก็ตายอ่ะโอ้โหแม่งปิดไฟแล้วแม่งกล้าเข้าด้วยดีนะเมื่อกี้เรามี spell นะผมนะมี spell โล่นะครับนี่นะเออถ้าไม่มีนี่คือแบบว่าแห้งแน่ๆต้องตายคาป้อมแง่ๆเว้ยคารีน่าระวังนะเอาเบียร์ถิกไหมเพื่อน เอาดันไปลาดอันนี้เฉยเลยดันไปลาดหอยพี่คารีน่าเขาเฉยเลยอันนี้ โอ้ย ulti ไม่โดนอีกห่าโอ้โห skill ไม่โดนเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนรอ creep เข้าก่อนรอ creep เข้าก่อน โอ้ยตีไม่เข้าตีไม่เข้าเลย เออเออตีตีเออโอเคได้อยู่นะครับนี่นะอ่ะไปโอ้โหแม่งขนาดเลือดมันมีอยู่แค่นั้นนะน่ะ <laughs> อุ้ยพี่ฟังโก้ดึงโดนแล้วแล้วยังไงต่อพี่ ไอตัวละครที่พี่เล่นมันไม่ใช่ pusher นะอันเนี้ยขอบอกไว้ก่อน <laughs> มัน solo queue ไม่ได้หรอกอันเนี้ยต่อให้เอาของตีก็เถอะ อืมไม่รู้อย่างที่บอกไปเราจะต้องได้ป้อมก่อนนะครับนี่นะเอาเลนล่างได้ป้อมไปแล้วนี่หว่าอันนี้โอ้โหเอ้าผมเพิ่งเห็นว่าฝั่งเราแม่งมี support สองตัวนะผมนะฟังโก้กับเซเบอร์แม่งเอาของ sup มาอันนี้ ดึงมันฟังโก้ดึงมันกระแทกมันกระแทกหน้ามันเออได้ไหมได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินถอยก่อนมาก่อน โอ้ยไม่โอ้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 อย่านะอย่านะอย่านะมันปิดไฟอีกแล้วอ่ะมันปิดไฟอีกแล้วกลัว <laughs> มันมันมันอยู่เลนล่างนี่หว่าโอ้โหแม่งเราก็ลก เออตีตีจังหวะนี้โอ้โหซาเวียแม่งแรงชิบหาย โดนไหมเพื่อนโดนไหมโดนไหมสวยมากนะครับวันนี้นะฮะดึงได้สวยโอ้โห ไอตัวเอสเมอร์เราได้สามตัวเลย triple kill เลยนะครับนี่นะเราไม่ได้ฆ่าเลยอะ <laughs> เราไม่ได้ฆ่าเลยเมื่อกี้โอ้โหแย่จังแม่งโดนเฮลเคิร์ดปิดไฟทีแม่งกูไม่ได้อะไรเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาฟาร์ม creep เลนกลางก่อนนะครับนี่นะเคลียร์ creep เลนกลางแล้วก็ถอนป้อมด้วยเฮ้ยเพื่อนถอยนะระวังนะเราไม่อยู่นะเพื่อนนะอันเนี้ยเราขอถอนเลนกลางก่อนแป๊บ เดี๋ยวเราไปมันปิดไฟอีกแล้วมันปิดไฟแล้วมันอยู่ไหนวะผมว่ามันน่าจะอยู่เลนล่างเลนล่างก็เชียร์แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกูใส่กูใส่ทุกโอ้โห ในจังหวะที่กูชะล่าใจโอ้โหเอ้ยมึงก็แบบ โอ้แต่เมื่อกี้เราเปิดทุกอย่างแล้วนะทั้งเกาะทั้งอะไรคือแบบว่ากันไม่อยู่ว่ะเมื่อกี้ผมกดหมดเลยอะแม่งแต่ว่าแม่งหนีมันไม่ได้ว่ะผมว่าจะต้องมีอะไรมาแก้มันแล้วอันนี้ยังไงดีวะ item ต่อไปเราออกอะไรดีอะผมอยากออกอะไรที่มันแรงๆไปเลยนะครับเนี้ยไออันนี้คืออะไรเพิ่มระยะเพิ่มระยะก็ดีเหมือนกันนะเออออกเพิ่มระยะก่อนก็ได้แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวเราออกเป็นดาบเขียวนะผมนะตามสูตรตามสูตรความแรงที่เราชื่นชอบอ่ะเดี๋ยวเราไปเอาหลอดก่อนไปช่วยเพื่อนเอาแป๊บ น่าจะได้อยู่นะเออฝั่งหนูไม่รู้เรื่องนะครับนี่นะฮะเออฝั่งหนูไม่รู้ฝั่งฝั่งหนูไม่รู้ว่าเราเอาหลอดอยู่ <laughs> เฮลเคิร์ดมันอยู่ไหนแล้วอ่ะ <laughs> มันเป็นตัวเดียวที่เอาผมมาตอนนี้เออคือไม่รู้เลยว่าคนอื่นเขาโฟกัสเราหรือเปล่าอ่ะแต่เฮลเคิร์ดมันสองสามรอบแล้วไงที่มันเอาเราอะนะ เฮ้ยยังไงนี่แน่โชะ slow มันไปแล้วเพื่อน ล็อกล็อกได้สวยล็อกได้สวยมากมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วกูตีอยู่หรือเปล่ากูตีมันอยู่นะเนี่ย <laughs> อุ้ยได้ค่าได้ค่าได้ค่าเฉยโอ้โหดีนะที่มันแบบว่ากดรัวๆนะผมนะเป้าหมายที่มันเล็งคือฟังโก้นะผมนะเพราะว่าฟังโก้เรื่องมันน้อยกว่าผมโอ้โหเมื่อกี้โชคดีไปนะฮะถ้าให้พูดแล้วโอ้โหโอ้โหแต่ไอตัวซาเวียนี่แม่ง skill เวทมันก็แรงว่ะนะฮะอันเนี้ย stun ก็มี โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมามันมามันมา อุ้ย carry carry ฝั่งนู้นฆ่ามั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 นโอเคได้นะครับนี้นะฮะสวยสวยสวยเขาไม่ได้หันมาสู้เรานะครับนี่นะเออหันมาสิแปลกอันเนี้ยเออเพราะว่าตัวเอสเมอร์เขาเดินคุมให้นะครับนี่นะคุมให้ เอาทีอย่างเงี้ยไม่มาพี่ชูโอ้โหก็นึกว่าจะเตะพี่ฟังโก้ต่อทีแม่งมาเอากูในป้อมมาเตะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่ง ulti ไม่โดนอุ้ยโดนโดนโดนใครบอกไม่โดน ดึงมันมาพี่ไม่โดนอีก <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปดัน creep กลางก่อนนะครับนี่นะ ตอนนี้ทีมเราได้อยู่ <coughs> อุ้ยดึงได้สวย ulti ไม่โดนฮะเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย <laughs> อุ้ยได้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 อุ้ยเอาว่ะเออคือตอนนี้ตอนที่เรามาอยู่รวมกับทีมคือแบบว่าผมเล่นง่ายมากเลยนะครับเนี่ยนะเออเพราะว่าทีมเขาแบบว่ายืนกันให้เยอะมากนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวผมรีบถอนป้อมก่อนเดี๋ยวเอสเมอร์โดนป้อมทืบตายอ่ารีบถอนรีบถอนรีบถอนก่อน อ่ะเนี่ยมีคนยืนกันให้เยอะมากเลยนะครับผมนะเออทั้งเอสเมอร์ทั้งฟังโก้นะครับเนี่ยนะคือจริงๆเขาก็ไม่ได้แบบยืนทรงกันให้เราหรอกนะครับแต่ว่าคือแบบว่าเขาแบบว่าเปิดหน้าให้เราไงนะฮะเนี้ยแล้วแบบว่าฝั่งโน้นกว่าจะมาทืบเรามันก็แบบว่าต้องสูญเสียอะไรไปเยอะเหมือนกันแขนขาว่าไป นี่แล้วเราก็ฟรีอยู่แนวหลัง เนี่ยแล้วเราก็ฟรีอยู่แนวหลังดูดิคุณผู้ชม อุ้ยนี่นี่นี่ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไม่ให้รอดไม่ให้รอดไม่ให้รอด นี่แน่เรียบร้อยตายซะตายซะฮิวคือดอ <laughs> ถ้ามีคนยืนกันให้เราก็สบายแล้วทีนี้ อ่ะเอ็นเลยไหมเอ็นเลยไหมอันเนี้ยเอ็นเลยไหมอุ้ยเอ็นไม่ได้ว่า creep หมดเพื่อนพี่เอสมือ creep หมด <laughs> พี่ โอ้โหพี่เราก็บวกสุดมากเลยว่ะอ่ะได้ป้อมได้ mega creep ครบทุกเลนนะครับอันนี้น่าจะได้โอ้ยนี่นี่นี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่นี่เน่นี่เน่อะไรอะไรอะไรฮือฮือฮือนายจะไม่ได้กินเราเป็นรอบที่สองหรอกนะอันเนี้ย แต่จริงๆมันนับเป็นรอบที่สองแล้วนี่หว่าเนี้ยถ้าให้พูดแล้วอะ <laughs> เอาเอาเป็นว่ารอบที่สามแล้วกันเออ จี จี ครับผมวันนี้นะฮะ เอาว่ะโดยรวมทีมเราแบบว่าเล่นได้เล่นโอเคนะครับนี่นะสุดยอดไปเลยเฮ้ยวิถีนินจาของเราว่ะเอาเรื่องว่ะแต่ร่วม fight หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับนี่นะฮะถือว่าเกินครึ่งนะอันนี้เว้ยแต่เสียดายเบียทิกอะเออเบียทิกคือแบบว่าเขาเล่นดีนะเออเท่าที่ผมสังเกตมาตอนต้นเกมเขาเล่นดีนะเบียทิกอะอ่ะก็จบไปแล้วนะผมนะสำหรับเกม Mobile Legends ใน part ที่ ห้าสิบสาม นี้นะผมนะขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมและต้องขอบคุณนะคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์พูดคุยกันด้วยนะผมที่เข้ามามีส่วนร่วมในช่องของเรานะครับอ่ะต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะผมนะสำหรับคนที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมต้องขอบคุณมากๆนะที่ยังคอย support ช่องเรากันอยู่นะครับอ่ะวันนี้ไม่มีจะฝากแล้วนะผมนะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม